สวัสดีค่ะ โอปอนะคะ วันนี้เป็นความฝันของปออีกครั้งในการจะมาเป็นเอ่อบล็อกเกอร์ในการรีวิวของตัวเองค่ะ มาสของอบหรือว่า Tahitian Black Pearl Mask หรือว่ามาสไข่มุกดำเนี่ยนะคะ ตอนแรกที่คิดจะทำมาสเนี่ยเพราะไปเจอสูตรกับไข่มุกดำ ถ้าที่อื่นเนี่ยเขาอาจจะใช้เป็น extract เป็นน้ำสกัดไข่มุกอะไรก็ตาม ของเราเนี่ยเป็นไข่มุก มาบดเป็นผงค่ะ แล้วไข่มุกดำที่เราเลือกมาเป็นไข่มุกจากหมู่เกาะตาฮิติ เราก็เลยเรียกว่า Tahitian Black Pearl วิธีการใช้เนี่ยนะคะ คือการทำอย่างนี้นะ นี่เห็นป้าเห็นความหนึบๆนะคะ มาร์กได้ทุกส่วนเลยบางที มาร์กบ่อยเกินไปปุ๊บปอก็มาแค่ใต้ตาก็ก็มี เพราะว่าการมาร์กมันคือการบำรุงปอจะใช้คำว่าบำรุงอย่างล้ำลึก มันล้ำลึกลงไปกว่า moisturizer serum ที่เราปกติทุกคนใช้ในทุกวันนะคะ ขนาดมีอะไรไม่รู้อยู่บนหน้ายังสวยเลยอะผู้หญิงคนนี้เขาอายุสี่สิบจริงๆหรอ ถ้าคุณไปงานอย่างเร่งด่วน ปอแนะนำให้ให้มาร์กไว้ ทิ้งไว้ สามถึงห้า นาที ขั้นตอนง่ายๆ มีฟองน้ำ เราเช็ดออกเลย แล้วขาวเลย เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ อันนี้คือตัวมาสนะคะ ส่วนนี้คือ moisturizer serum ของเรานะคะ ตัวนี้แนะนำให้ใช้ทุกวัน อ่ะ เรามาดูเนื้อของมันกันนะคะ อันนี้เรามีคอลลาเจนจากปลาที่คอยเก็บกับความชุ่มชื้นด้วย แล้วก็เพิ่มคอลลาเจนให้กับผิว เวลาอยู่บ้านลูกเต้าหลับก็แบบ ผู้หญิงคนนึงอะเนาะ โอบจะมี tagline ว่าแบบโอบสนุกเพื่อทุกผิวสวย เพราะว่าจริงๆแล้ว inner ของ product ปออะเราไม่ต้องการจะสวยให้ใครหันมามองหรอก เราแค่จะให้เราสนุกกับการดูแลตัวเองแบบเนี้ย มันคือความสุขของการใช้ชีวิตอะค่ะ ทุกอย่างราคาเอื้อมถึงได้ดิฉันต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ